โอ้โหแล้วไม่อย่างโล่งอะตรงกู
เต็ม
เชียกล้องเสียโก
มันจะคอยยืนดูดอะเออเวลามันยืนมันจะเหมือนยืนจ้องเวลามันดูดอะ
เกียร์กูไปละ กูไปแล้วกูไปแล้วกูแล้วมันยืนมองอยู่
มา จากไหน
โอ้ย
ดูดเอด้า
ติ้งนิ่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 ง
ดูดเอด้าเอด้ามันยังนั่งปั่นอยู่เลย
ติ้งนิ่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 ง
โอ้ยแต่เครื่องมากดหลังเฮ้ยหลังกูไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยพายแล้ว ติ้งนิ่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 ง
ปั่นเครื่องบนบ้านแล้วกัน
ติ้งนิ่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 ง
เฮ้ย ขับยับเลยไอ้ด้ากู
พับยับทำไมวะพับมันยังไม่ทันนั้นเลยไม่ใช่เหรอ
กูโดนตี ปั่นบนหลังคาบ้านหลังใหญ่ๆ บนยาน บนจ้วง
ต้องสอนเพื่อนบอกแมปเพื่อนบอกว่าวะไอ้เทน
ไม่เป็นไรเล่นเรื่อยๆอะไร
ก็ อะไรใหญ่ๆก็เรียกบ้านใหญ่ทั้งนั้นแหละเอออะไรอยู่ใหญ่ๆก็บ้านใหญ่
เดี๋ยวก็รู้ เออ
อะไรเล็กก็บ้านเล็ก
House
เนื้อ เลิกไล่แล้วเหรอ อ๋ออุ้ยไอ้เชี่ยกระตุก
เรื่องของไอเทนนะเฮีย
มันอุ้มไปแล้วมันโดนอุ้มแล้ว
ล่วงไหนอ่ะ ไม่เห็นด้วย
ไม่รู้เหมือนเหมือนแม่แถวที่มันปั่น
มันเห็นอันนั้นติดตาบอดนะ
สอบขาวป่ะเนี่ย
อุ้ย
บ้านเล็กข้างบ้านเล็กเลย
ไม่ไกลไม่ไกล
โหแล้วห้อยห้อยไกลจัด
ห้อยใกล้เราอะดิเทน
มันไปไหนวะ
เขาไม่รู้ ขั้นสองไม่มีเสียงหัวใจด้วยเหรอ
มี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  อยู่ไกลบ้านใหญ่เอ้ยหลังกูไอ้เหี้ย ดูใหญ่เลย
นิ่งนิ่งนิ่งอย่ามาทางนี้เพื่อนอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
หิวเช้าอ่ะ
แล้วมึงอยู่ไหนล่ะเพื่อน
ไม่หิวเช้า
นี่กูปั่นอยู่ข้างๆเลยเนี่ย จะเสร็จแล้วขอเสร็จก่อนนะ
ไม่ดูด
หิวเช้าอ่ะ
ไม่ดูด
ดูดนานจัง
ไม่ดูด
เสร็จแล้วเพื่อนไปได้
อุ้ยง้างมาเลยไงเราง้างมาเลย
รับให้เพื่อนนิ่งไปเดี๋ยวกูรับให้ทีนึง
ต่อไปปั่นเครื่องกัน
ไม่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 
กูรับให้ เอ้ยโยฮัลโหล
มันดูดเยอะแล้วมันดูดเยอะแล้ว
ติงนิ่งนิ่งนิ่ง
กูเป็นขาแมงมุมด้วยเหรอ
เฮ้ย เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยเฮีย
เดี๋ยวไอ้เทนช่วยเพื่อนดึกไปรับ
หายแล้วไอ้เหี้ย มันเอากู
กูว่านะ เดี๋ยว
เฮ้ย
เขาเป็นขาแมงมุมอะไม่รู้มีขาแมงมุมหรือเปล่า
ทิ้ง เฮ้ย เล่นบ้านใหญ่
ทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจมาเลยอะเทน
มีมีเสียงหัวใจ ฆาตกรตัวนี้มีใจ
ไม่มีเสียงหัวใจเลยฉันอยู่ใกล้มันยังไม่ได้ยินเลย ชิบหาย เฮียไม้หาย
ไม้หายแล้วฝั่งนี้ฮะใต้บ้านใหญ่กับข้างหน้า ต้องไปเล่นหลังแล้วต้องไปเล่นฝั่งข้างหลังกับบ้านเล็ก
ฮิวให้ดูฮิวให้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮีย
เอด้าปันมันมามามา
ไปเลยไปเลยไปหาเพื่อนบ้าน
มาเถอะ
เพราะไม้มันจะเริ่มหมดแล้วตอนเนี้ยไม้มันเริ่มหมดเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ย
ไม่ทัน
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เห็น
อุ้ย ในขนาดนั้นเอง
เฮ้ยมันมันห่อนะนะไอ้ที่ทำไมมันสไลด์พื้นงั้นนะเพื่อน
ทำไมมันจะถึงหลังกูแล้วอะ
อ้าว อย่าปล่อยผ่านก็เสร็จกูคือ
ไอ้ตัวนี้มันสไลด์พื้นนะ
อุ๊ย
ทำไมมันถึงหลังกูแล้วอะ
เฮ้ยลบเครื่องระเบิด ลบเครื่องระเบิดดูวะ
กูทำอะไรผิดเดี๋ยวกูเป็นขาแมงมุมไม่ได้เหรอ
เฮ้ยใครปั่นตรงนั้นแน่เกิน
เพื่อนเห็นเด้อ
นิ่ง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 
กูว่าแทง กูว่า
กูว่า
นิ่งนิ่ง
แทง
จับแทงแน่ๆไอ้เหี้ย
นิ่งนิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย นิ่ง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 
โอ้โห
เหี้ยเอ้ย
มาเดี๋ยวได้เวลาละขอดีกระโหลกหน่อยเด้
อืม ไม่แรงขนาดนั้นหรอกนะ <laughs>
เอ้ยอย่างน้อยได้แรงอยู่เนี่ยมันดีก็แบบไม่มีอะอย่างน้อยๆอะแบบเห็นภาพอยู่ว่าหน้าไม่เปรี้ยว
ชิบหายละ
ไอ้เหี้ยแบบธรรมดาที่แบบแทบไม่มีผลเลยอะ
ไอ้เหี้ยทำไมลอยอย่างนั้นอะเทน มันเอาแกอะ
โอ้โหข้ามตามมาเลยไง
โอ้ เอด้าเอด้าบอกมาและจ้า ลืม ฉี่
เฮ้ยไอ้เฮียมันไม่กระทืบแล้วมึงจะมึงกระทืบไหมเพื่อน เฮ้ยไปไหนวะ เฮียนี่ทิ้ง ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
โอ้ยเอด้าปล่อย เพื่อนอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ให้เพื่อนทิ้งไปก่อนนะ อยู่นี่
ผมว่าลุมซอยลุมซอย ทึบ
เฮ้ยทำไมมันดูดเก้าเก้าไว้อย่างนั้นวะเทน
เสร็จอย่างไว
ไอ้เฮียมึงขึ้นขั้นสามได้ไหมเนี่ยเพื่อน
ในจังหวะนี้ครับปั่นต่อ ไอ้ดาอุ้ยจิบหายแล้วหญิง
มามาตายบ้านใหญ่ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เห็นใครวะ
ไอ้เชี่ยมันอยู่กับกูเอ้ยกูเอฟอยู่พุ่มไม้เชี่ยแม่งไม่เห็น
ไปเพื่อนไปเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยรักสูตรพับจี
ไปเพื่อนเดี๋ยวพ่องมา
เฮียมันเปิดตู้
โอ้หรือเครื่องริมแมปฝั่งนี้
หาอยู่หาอยู่เดินไปใต้บ้านใหญ่เพื่อน
มันเดินกระทืบเครื่องแล้วก็เดินไปบ้านใหญ่
หามันหา ในขณะที่มึงหากูก็กลับมาปั่นไงเฮียมึงโดนกูไอ้สัตว์
เฮ้ยมันออกมาจากหลังบ้านใหญ่แล้วเพื่อนพ่อมึงเป็นตัวเลยเพื่อน
ยิบดีเซตชัวร์
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
มันขึ้นขั้นสามไม่ได้หรือเปล่า
เล่นมาเล็ก
เจ็ดร้อยอะไรอย่างงี้
เขาติดตาบอดไปให้
เฮ้ยไปเครื่องไอ้เหี้ย
ใช่ไหม เฮียมาดิ มาเลย
โอ้ย
บ้านบ้านเล็กพับแต่ยังไม่โดนกระทืบ
ไอ้เฮียเอ๋ย
บ้านใหญ่ไม่มีโอกาสรอดเลยไม่มีไม้เลย
กูอีกแล้ว
ปั่นเพื่อน ไม่ต้องหิว ไอ้เหี้ยจะตายห่าหมดแล้ว หิวเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้เหี้ยปั่นก่อน
โอ้ยหญิงไปเพื่อน
ไอ้เฮียเอ๋ยแม่งเสือกตายยากแต่มันตีไม่โดนไอ้เทน
เอ้าเหี้ยแล้ว
เอาให้เสร็จเลย
มาดิอุ้มกู นั่นแหละโอ้โหตะขอใกล้วะเฮีย
อื้อหือ
เฮียจะขอใกล้
ยืมยืมยืม
เฮียมันไม่มีเสียงหัวใจจริงๆนะเทน
ไอ้เหี้ย
เขาพูดจริงๆนะมัน
เฮ้ย
มันเดินห่อเลยอะ อยู่กับเขา
เฝ้าเฝ้าสองต้นใกล้อยู่ตรงกูแล้วเพื่อน
อยู่ตรงไหนละ
อุ้ย เดินวนเดินวนไปหลังบ้านใหญ่หลังมึงไงเทนเฮ้ยมันไปหาเพื่อนมันไปหาเพื่อนฮิวได้ชิวอย่างงี้
เหี้ย
เฮียมันมันดิ่งไปหาเพื่อนเลยเทน
ไอ้เชี่ย
จังหวะนี้เราต้องไป
ต้องล้อขอบแบบไปอีกฝั่งประตูนั้นนะมั้ง
ต้องเลาะต้องไปฝั่งเอาเพื่อนดนตรีเปิดเลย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  เปิดเลย
ฝั่งนี้ยัง
ต้องต้องเสี่ยงแล้วเดี๋ยวรอให้ ถ้ามาเดี๋ยวรอให้รอประตูเลย เฮ้ยเชี่ยเพื่อนอยู่นี่ ไอ้เชี่ยเอ้ยรับไม่ทัน ไปเลย ไปเลยไปเลยออกเลยเลยออกเลย
ทัดทัดทัดเอาวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง